เอาดีเจพิชชี่ค่ะ <laughs> อาชีพก็เป็นดีเจและเป็นเจ้าของร้านขายหมูเนี่ยค่ะ หมูทอดแม่พิชค่ะ
ผมชื่อตุลครับ ตอนนี้ก็ตกงานครับ ก็เลยมาช่วยขายหมูครับผม ก็ใกล้บ้านดีด้วยครับ
พิชกับพี่ตุลเป็นแบบว่า <laughs> เป็นแก๊งแก๊งซอยบ้านเดียวกัน แก๊งเหม่งจ๋าย
แล้วก็เลยขับรถมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เลยเห็นคูหาเนี่ย
มันว่างพอดีเออ
ให้เช่าพอดีอ่า
ก็เลยแบบว่าจะทำธุรกิจอะไรขึ้นมาที่มันทานง่ายๆ ขายคล่องๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเกิดมาเป็นหมูทอดแม่พิชเนี่ยแหละค่ะ เมนูเด็ดของที่นี่เหรอคะ ก็จะมีหมูก้อนทอด หมูก้อนของพิชก็จะแบบหมักด้วยสามเกลอ สามเกลอก็มีรากผักชี พริกไทยกระเทียม เป็นหมูก้อน แล้วก็ยัดไส้ไข่แดงเค็มทั้งลูกอะค่ะ แล้วก็หมูสามชั้นทอดน้ำปลา แล้วก็ น้ำพริกแจ่วปลาร้า กับเห็ดนึ่ง แล้วบางคนก็ชอบซื้อแจ่วไปอย่างเดียว เพื่อไปคลุกกับข้าวทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าการปรับตัวมันก็เป็นเรื่องจริงๆไม่ยากนะพอพอเรารู้ว่ามันมีความจำเป็นนะครับมันมันก็ต้องปรับตัวพอมันมีเคอร์ฟิวแล้วก็ชีวิตก็ง่ายขึ้นครับกลางคืนก็ไม่ต้องมาวางแผนว่าจะออกไปไหนก็คืออยู่กันที่บ้าน อาหารแบบนี้มันก็ดีตรงที่ว่ามัน take away ไปกินที่บ้านก็ตอนนี้มันก็ถือว่าเป็นเป็นโอกาสของอาหารแบบนี้ในตอนนี้ครับ
เราเราเคยคุยกันนะว่าแบบแต่ละคนต้อง ต้องมี skill หลายๆด้าน งัด skill ของแต่ละคนออกมาใช้ในพี่ตุลเสริมเลย
เวลาที่มันมันฉุกเฉินอย่างเงี้ย
เออแบบ
ผมคิดว่ามันมีทางออกเสมอ
ใช
หลายๆค่นบางคนทำอาหารเป็นก็ทำอาหารบางคนถ้า
วาดรูปวาด
มีมอเตอร์ไซค์ก็ควรจะเอามอเตอร์ไซค์ออกมาขับรถส่งอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
งัดงัด skill ตัวที่ตัวเองมีออกมาใช้ในทางที่ดี
สร้างสรรค์
สร้างสรรค์
แล้วก็ต้องไม่ประมาทหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยมันก็สอนให้เรารู้ว่า อย่าประมาทนะฮะเวลา เวลาชีวิตรุ่งๆเนี่ยก็อย่าประมาทเราจะต้องมีการมีแพลน B ไว้เสมอว่าถ้าเกิด สิ่งที่เราคิดมันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังแพลน
ใช
B คืออะไร
่ ค่ะ เราพูดตรงๆเลยนะ ไม่เคยวางอนาคตไว้เลยอะปล่อย go with the flow จริงๆ คือจริงๆมันไม่ดีหรอก แต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น แต่ว่าเราก็เหมือนแบบ พร้อมที่จะรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นตรงข้างหน้าดีกว่า เราไม่อยากจะไป expect ว่าเราต้องเป็นอย่างนี้ ต้องเป็นอย่างนี้ ต้องวางกรอบให้ตัวเอง หรือวางกรอบให้ลูกเรา ใช้ชีวิตให้มีสติ แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นกับสิ่งที่มันจะเป็น เราก็เตรียมพร้อมไว้เสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของผมก็ใช้เวลาช่วงนี้พยายามหาข้อมูลนะครับผมว่าเหตุการณ์โควิดมันเป็นอีเวนต์ใหญ่ของโลกครับในฐานะของศิลปินคนแต่งเพลงก็อยากจะแต่งเพลงที่มาสะท้อนเกี่ยวกับเหตุการณ์ในช่วงนี้นะครับเมื่อเมื่อเราพร้อมกลับมาทำเพลงใหม่ผมก็เชื่อว่าเราจะได้เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เป็น material ที่ดีในการทำงานศิลปะแล้วก็ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้ผ่านไปโดยเราไม่ได้เรียนรู้อะไรจากมันนะฮะดังนั้นเราก็พยายามจะสังเกตเก็บข้อมูลแล้วก็ นำเอาอีเวนต์เนี่ย มาเป็นบทเรียนอะไรบางอย่างเพื่อทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยไม่ประมาทในการใช้ชีวิตแล้วก็ผมเชื่อว่า ศิลปะมันมันยังไปต่อได้ครับแต่แค่ไม่รู้ในจะเป็นรูปแบบไหนอนาคตคนอาจจะใช้ชีวิตเปลี่ยนไปแต่ว่ายังไงคนก็ต้องการความบันเทิงเริงรมย์อยู่ดีครับ
ดี เจ Sing ยู เค Style เอ็ม ซี Tun representing Meng Jai โควิดทำลายปอดหมูทอดทำลายเอวมาเข้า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 มาเร็วๆโควิดทำลายปอดหมูทอดทำลายเอวมาเข้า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 มา we need some help หมูทอดแม่พิษสู้ภัยโควิดถ้าคุณไม่เคยชิมคุณคงเป็นโรคจิตหมูทอดแม่พิษสู้ภัยโควิดรสชาติวิปลาสจนทำให้คุณนั้นวิปริตหมูทอดแม่พิษสู้ภัยโควิดถ้าคุณไม่เคยชิมคุณคงเป็นโรคจิตหมูทอดแม่พิษสู้ภัยโควิดรสชาติวิปลาสจนทำให้คุณนั้นวิปริต